สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป เรียนรู้วิธีการทำไลน์กลุ่มหรือไลน์กลุ่มนั่นเองนะครับ มีวิธีการสร้างกลุ่มนั้นง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปนี้ให้ละเอียดเลยนะครับ ก่อนที่จะไป ชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตาม นะครับ ช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่หน้า LINE ก่อนนะครับ หลังจากเข้ามาที่หน้า LINE แล้วนะครับ เพื่อนๆก็มา เมนูหน้าหลักนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆลองสังเกตมุมขวาบนนะครับ จะมีรูปคนแล้วก็สัญลักษณ์บวกอยู่ ก็ให้ เลือกรูปคนสัญลักษณ์บวกนะครับ หลังจากนั้นไล่ ดูลงมานะครับ จะมีคำว่าสร้างกลุ่มนะครับ เพื่อนๆก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ สร้างกลุ่ม ก่อนที่จะสร้างกลุ่มเนี่ย LINE เขาก็จะให้เราแอดคนที่จะไปอยู่ในกลุ่มสนทนานั้นๆนะครับ เพื่อนๆก็เลือกรายชื่อที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าต้องการใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มกับเราอยู่ในกลุ่มกับเราบ้างนะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกขึ้นมาสัก2รายชื่อนะครับ ก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราเลือกสมาชิกได้แล้ว ก็ให้เลือกคลิกคำว่าต่อไปนะครับ โอเค หลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย เขาจะให้เราตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่มมันหมายถึงว่าเราตั้งชื่อกลุ่ม นะครับ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ให้ ติ๊กตรง หลังภาพสีส้มตัวนี้นะครับ เป็น ให้ป้อนตัวอักษรเข้าไป ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อกลุ่มว่า มาคุยกันนะครับ โอเค ผมใช้ตัวนี้ หลังจาก ตั้งชื่อกลุ่มเสร็จแล้ว จะมองเห็นว่าตรง วงกลมนี้จะเป็นการให้เรา แนบรูปภาพไฟล์นะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ของกลุ่ม หน้าโปรไฟล์กลุ่มนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกหนึ่งทีนะฮะ หลังจากนั้น เพื่อนๆก็เลือกรูปที่ชอบได้เลยนะครับ หรือบางคนมีรูปอยู่ในอัลบั้มก็สามารถเลือกรูปในอัลบั้มนี้ได้เลยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมเองผมจะ เลือกตัวรูป เป็นวิวเป็นลูกโป่งสวยๆนะครับ นี่ผมชอบตัวนี้ หลังจากที่ติ๊กถูก1รูปแล้วนะฮะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตัวนี้สามารถเลือกได้1รูปนะครับ โอเค หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วก็เลือกติ๊กถูกนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ให้เพื่อนๆดูมุมขวาบนนะครับคำว่าสร้างสามารถกดคำว่าสร้างได้เลย หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ หลังจากนั้น LINE ก็จะเด้งเข้ามานะครับว่าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วสมาชิกเนี่ยจะมีใครบ้าง 1 2 3 4 มันก็จะปรากฏในนี้นะครับ หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องรอให้สมาชิกในกลุ่มกดยอมรับ เพื่อที่จะเข้ามาจอยในกลุ่มนี้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสนทนาคุยกันได้นะครับสำหรับวิธีการสร้างกลุ่มไลน์ Groupline ง่ายๆมากครับ สามารถสร้างได้เองนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆสามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้นะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกดติดตาม ช่อง Your Tech for You ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ